เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ เชียงใหม่ station Assembly last station เชียงใหม่ station.
สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้นะคะเราจะไปกันที่เชียงใหม่ เหมือน น่ากลัวมาก จะร้องไห้แล้ว แบบพาไปไหนไม่รู้เมื่อกี้อ่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อ แล้วคือไม่เคยมาใหญ่มาก เราจะเดิน
อย่างกับสนามบิน
เราจะเดินไปตามป้ายนะคะ เขาเขียนว่ารถไฟทางไกลให้ขึ้นประตู เอ้ย ไม่ใช่ ให้เข้าประตูที่สี่ ไป
นี่นี่ประตูที่อะไหร
สอง
สอง
เดินมาจากนู่น โอ้ทุกคนมันใหญ่เกินไปใหญ่มาก นี่นะคะ ของเรา เร็วเชียงใหม่กรุงเทพมหานครสองทุ่มยี่สิบห้า อันเมื่อกี้ไม่ใช่ของเราอันนี้ ด่วนพิเศษเชียงใหม่สองทุ่มห้านาที หาไม่เจอนะคะ มันกว้างใหญ่มาก
ขบวนเก้า
ไม่ทราบมัน
ได้ตอนนี้สามารถเดินไปนั่งรอที่ประตูบีได้เลยนะคะเดินตรงไปสุดทางค่ะชานชาลาหมายเลขหนึ่งประตูบี
อ๋อทางนู้น ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไปฮะจำได้ไหมเนี่ยที่เขาพูด
ไอ้เรื่องแสดงที่หนึ่งอะพี่เจบีอ่ะ
<laughs> โอเค
อ่าแต่ได้แค่นี้แหละ
โอเคหลงคู่
ไอ้เรื่องแสดงที่หนึ่งอะ
แถวยาวมาก ไปแล้วค่ะ เออ เราจะต้องขึ้นเลยเรื่องเรื่องโคตรไฮเทคอะ ไป เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟ ทุกคนเรา ขึ้นมาบนรถไฟแล้ว ฮัลโหล วุ่นวายมาก มันแบบมันแคบมากอะทุกคน คือรถไฟ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะรถไฟนอน ปรับอากาศชั้นสองนะคะ ต่างชาติเยอะมากๆ น้องเด็กๆก็เต็มเลย เป็นแบบ แมนนวล ระบบแมนนวลนะคะ นี่อย่างนี้ เราก็จะต้องมานั่งคล้องเอง
อ้าว
ได้อยู่
นี่ก็เปิดมาจ้าเอ๋
เอ๊ะ ทุกคนขบวนนี้ก็ไม่ได้แย่นะ ตอนแรกเราคิดว่าแบบ มันจะ ไม่โอเคกว่านี้ แต่มันก็โอเค มันก็แค่เป็นเบาะสีน้ำตาลแบบเก่า แล้วก็เบาะนุ่มมากทุกคน ลองนอนนะ นอนแบบยาวๆแล้วก็ เราสูงร้อยหกสิบเจ็ด ได้ไม่ติดยืดขาได้เต็มที่ไม่ต้องงอขาเลย มีหน้าต่างด้วย ข้างล่าง ชั้นล่างจะมีหน้าต่าง แต่ว่าถ้าเป็นชั้นบนจะไม่มีนะคะ รถไฟออกตรงเวลามากทุกคน สองทุ่มห้านาที มืดมืดโอ้ วิว วิวกรุงเทพมหานคร อันนี้น่ากลัวมาก สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้หกโมงครึ่ง อยู่ที่ไหนไม่รู้เลย หลับ ตื่นมาคือวิวดีมาก เดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟัน ฮะ
เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ เชียงใหม่ station Assembly last station เชียงใหม่ station
ถึงแล้ว ในกำหนดการอ่ะ มันต้องถึงแปดโมงสี่สิบอันนี้แปดโมงห้าสิบเหรียญมาสิบนาที นิดนึงนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปเอารถเราจองรถมอไซค์ไว้ ไป ร้านเช่ามอไซค์อยู่นู่นเหมือนน่ากลัวมาก ไป ร้านนี้เราจองมาในเพจลองหมวกกันน็อกล็อกได้ไหมล็อกได้ ปรับไงอ่ะ ปรับไงอ่ะ เดี๋ยวเราฝากกระเป๋าไว้ที่ร้านพี่เขาก่อนนะคะ เราจะไปตัวเมืองก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าพี่เขาจะเช็ครถให้ เราจะขึ้นเขาเลยวันนี้ เขาก็เลยจะเช็คสภาพรถให้เราก่อนว่ามันโอเคไหม เขาจะถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใช่ปะนะคะ เขาก็เลยให้เราเอารถเขาไปใช้ก่อนไป นี่เรากลับมาตัวเมืองนะ ข้าวซอยลุงประกิจ ชิมอันนี้ก่อนเลย จัดจ้านจริง มะนาวใหญ่มาก ดีนะเรามาเร็ว ถ้ามาช้าคือคนเต็มร้าน ไปต่อครับ ไปค่ะทุกคน โอ้ย เราจะไปดอยผ้าห่มปก ตอนนี้สิบโมงครึ่งนะคะ
เอ๊ะอ่า
กี่โลนะเธอ
ไม่รู้ค่ะ
หนึ่งร้อยเท่าไหร่ มันสามชั่วโมงครึ่งอะไม่รวมพักนะทุกคน ไป
เออ
ลุย
นี่ไว้ในนี้นะ
ยังไม่ทันถึงไหน
นี่คือวันนี้วันคู่แล้วก็ผมให้การมาของปีไปแข่งที่กรุงเทพ
ตอนนี้เติมน้ำมันแล้วก็เราแวะซื้อข้าว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่นั่นมันมีอะไรกินหรือเปล่านะคะ ก็เลยซื้อไปเผื่อไว้ก่อน ไป อีก สองชั่วโมง เติมน้ำมันรอบที่ร้าน ฝนตกหนักมาก ต้องเข้ามาหลบในปั๊ม หนักแบบหนักไปไม่ได้อะ แล้วคือรองเท้าผ้าใบจ้า ถ้าโรยไปก็เปียกแน่นอน หลบฝนก่อน เดี๋ยวรอฝนหยุดแล้วเราจะไปต่อ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึงค่ะ พร้อมยัง
นั่นแหละ ยัง ชาร์จแบตอยู่
เมื่อกี้ฝนตกหนักมาก ก็เลยเข้ามาพัก แล้วก็โทรศัพท์ไปชาร์จแบตด้วย เพราะว่าแบตจะหมด แล้วอีกสักพักก็จะไปต่อแล้ว เหลืออีกกี่โล
เออชั่วโมง
เฮ้ย ครึ่งชั่วโมง
สี่สิบนาที
สี่สิบนาที
ยี่สิบโล
ยี่สิบโล
ประมาณ
ประมาณนั้น
อ่า
เออ ว้าว สวยมาก
ขอโทษนะครับ เอ่อลานกลางเต็นท์กิ่วลมไปทางไหนครับ ลานกลางเต็นท์กิ่วลม
ดอยผ้าห่มปกอะค่ะ
หัว
อ๋อ
แล้วแล้วทางนี้มันไปได้ไหมคะ
อ๋อ อะไรครับ
ดอยผ้าห่มปกอะ
ลานกางเต็นท์นะครับ
เฮ้ยมันไปได้หรือเปล่า เอาดีๆ ไม่น่าใช่นะ
วิบากเลยนะทางเนี้ย
กลับเถอะ
ทางเหี้ยเกิน
อู้ คือตอนนี้ตื่นเต้นอยู่ว่าไอ้ที่เราปักหมุดไปใหม่อีกรอบเนี่ยมันจะถูกไหม ตอนนี้เราปักไปที่ เอ่อด่านเก็บค่าผ่านทางนี่ไง ดอยผ้าห่มปก แบบพาไปไหนไม่รู้เมื่อกี้อ่ะ
จะถึงแล้วไปเลย
เออเราต้องขึ้นไปตรงนั้นป่ะเธอไอ้น่ะ
<laughs> เปลี่ยนที่ครับ ขึ้นไม่ได้ ที่เขาบอกเหมือนเล่น งอแงปะ ดู ท่านผู้ชมครับ
ก็อยากขึ้น
ก็รู้แล้วว่าอยากขึ้น ขึ้นมาพรุ่งนี้ลงลื่นปุ๊บอีกเจ็ดวันยกเลิกเลย
ขับรถมาตั้งหลายชั่วโมง
เออไม่เป็นไร ตัวเองขับหรือตัวเองขับหรือ
แต่เขานั่งไง
งอแงงอแง
ก็เราไม่ได้ขึ้นน่ะ <laughs> จะร้องไห้แล้ว เราต้องเปลี่ยนไปม่อนสนนะทุกคนเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้ ขับรถมาต้องสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง
ยังอีกเหรอ
อืม
อ๋อวันนี้มามา ไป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 ไม่เป็นไรรอบหน้ารอบหน้าค่อยมา เออก็
ทุกคน เรามาจบที่ hotel ตอนแรกไปดอยผ้าห่มปกเขาบอกขึ้นไม่ได้พี่เขาก็แนะนำว่าให้เราไป อะไรนะม่อนสน
เออว่าสวย
อืม แล้วก็ตอนแรกก็งอแง สักพักหนึ่งก็เออ ก็ต้องไปแหละ ในเมื่อมันขึ้นอันนี้ไม่ได้ ก็ไปอีกที่หนึ่ง พอไป แล้วก็ขับรถไป ซึ่งมันก็ใช้เวลาทุกคน สี่สิบ นาทีอะ ขับไปมันต้องขึ้นเขา พอขึ้นเขา ขึ้นไม่ไหว มันแบบจะถึงแล้วอะทุกคน อีกกี่โล สองโลได้ปะ
สองโลเออ
อีกประมาณสองโลอะทุกคน เราขึ้นมาไกลมาก ไกลมากแล้วอะ แต่มันแบบมันมันไม่ไหวแล้วจริงๆ เรารถมันเป็นเขาเรียกว่าเกียร์อะไรเธอ ออโต้
แล้วประเด็นคือกระเป๋าหนัก
เออ แล้วของก็หนัก เราก็เลย ถอดใจไม่ไหวแล้ว แล้วมันมืด มันมืดแล้วอะทุกคน แล้วอยู่ในในป่า ในภูเขาเลย มืดมาก ไม่มีรถผ่าน ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ใช่
ก็เลย
จะขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้
ก็เลยเศร้ามาก ก็เลยต้องขับลงมาแล้วน่ากลัวมากทุกคน
รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าแก้มือ
สรุปก็มาหาที่นอนตรงนี้นะคะ พรุ่งนี้เชียงดาว เราจะ
เป็นยังไง
<laughs> เราจะเป็นยังไง รอดูด้วยนะคะ นี่คือที่พักที่เรามาพักนะคะ เมื่อคืนถ่ายไม่ได้มันมืดมาก มากินข้าวเช้าหน่อยค่ะ ก่อนออกเดินทาง โอ้โห แดดทุกคน ไปเดินทางต่อ เดี๋ยวเราจะไปเชียงดาว เราจะไปถ่ายรูปที่ Giant Tree ก่อนนะคะ ที่มันเป็นถนนสวยๆ ไป เตรียมออกเดินทาง วันที่สอง เชียงดาวสวยมากทุกคน